สวัสดีค่ะ MeihongTarot นะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่อยากบอกคุณว่าฝันดี ค่ะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ขอไม่เช็คพลังงานผู้ที่พบ Random ชุดนี้นะคะ ค่ะดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ถือว่ามาดูนิทานสนุกๆนะคะ เพราะว่าเป็น Random นะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะคะ ก่อนนอนได้นะคะ ค่ะมาดูนะคะว่าพลังงานคนที่อยากบอกคุณว่าฝันดีนะคะ พลังงานเขาคนนั้นเป็นแบบไหนนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ สี่ดาบนะ สี่ดาบนะคะ สิบไม้ เก้าถ้วย The Chariot Justice พลังงานของเขาคนนั้นนะคะ มีพลังงานของคนที่รักความยุติธรรมนะคะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงนะคะ ตรงไปตรงมานะคะ แต่เหมือนตอนนี้เหมือนเขาโดนปิดตานะคะ อาจจะมีความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกหาทางออกไม่ได้ในชีวิตนะคะ ในตอนนี้ไม่ว่าตอนนี้อาจจะประสบปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตของเขานะคะ เหมือนเขามีความมืดนะคะ คือถ้าโดนปิดตาแล้วคือจะมองไม่เห็นนะคะ เขาก็เหมือนเจออุปสรรคในชีวิตของเขานะคะ เขาอาจจะเกิดในราศีตุลได้นะคะ The Chariot นะคะ เขาเป็นนักสู้นะคะ สู้ไม่ถอยนะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ หากทำอะไรแล้วก็มีความจริงจังนะคะ มุ่งหน้าเต็มที่นะคะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศได้นะคะ หรือว่าสื่อออนไลน์ได้นะคะ เป็น ทำงานส่งออกได้นะคะ หรือว่าใช้ภาษาในการสื่อสารได้นะคะ เขาและคุณนะคะ เหมือน เหมือนขาดการติดต่อไปนานแล้วนะคะ นี่ค่ะ ชุดเกราะกับดาบที่โดนแขวนเอาไว้หรือว่าตั้งเอาไว้โดยที่ไม่มีคนใช้นะคะ มันเหมือนระยะเวลาอันยาวนานที่มีการหยุดใช้กันไปนะคะ นั่นหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่าง เขากับคุณนะคะ ก็อาจจะเงียบกันไป ไม่ได้พูด ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ติดต่อกันนะคะ แล้วก็ความพลังงานของเขาตอนนี้มันเหมือนเขาแบกรับ ความรู้สึกอะไรที่มันหนักอยู่ในใจของเขานะคะ หรืออุปสรรคปัญหาในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีคารมดีนะคะ อาจจะผู้คนเข้าหาเขามากมายเลยนะคะ เก้าถ้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ ชอบความหรูหราก็ได้นะคะ ชอบความเป็นอยู่ที่สุขสบายก็ได้นะคะ ค่ะมาดูความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ ที่อยากบอกคุณว่าฝันดีนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ The Tower หล่นเลยนะคะ The Hierophant เก้าดาบ Six of Cups สี่ไม้ ความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ เหมือนว่า คุณและเขานะคะมีการจบกันไปแบบกระทันหันก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ๆก็จบกันไปแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะคะ มันก็เป็นการเหมือนกับเตะสายปลั๊กอะค่ะ เตะปลั๊กและดับนะคะ เหมือนแบบดับกระทันหัน ความสัมพันธ์ตัดลงแบบกระทันหันเฉียบพลันนะคะ เหมือนว่า ฮีโรเฟนนะคะ เหมือนเขาปรารถนาที่อยากจะได้มีความรักที่มั่นคงนะคะ หรือว่าเนี่ยค่ะ เหมือนเป็นสีไม้นะคะ ความรักที่มั่นคง เหมือนเป็นความรักที่สามารถเข้าพิธีการแต่งงานกันได้ หรือเป็นความถูกต้องสิ่งดีๆนะคะ คือเขาปรารถนาที่อยากจะเป็นครอบครัวกับคุณนะคะแต่เหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจบกันไปซะก่อนนะคะ ทำให้เขารู้สึกคิดมากนะคะ เครียดนะคะ นอนไม่หลับนะคะ แล้วเขาก็ยังคงมีความทรงจำดีๆร่วมกับคุณนะคะ หกถ้วยนะคะ คุณและเขาในบางท่านนะคะ อาจจะเป็นคนที่รู้จักกันดีในวัยเด็กนะคะ ประถมมัธยมได้นะคะ หรือเป็นรักต่างวัยได้นะคะ ที่มีอายุต่างกันได้นะคะคุณอาจจะอายุมากกว่าเขา หรือเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณได้นะคะ หรือเป็นอดีตแฟนเก่าได้นะคะ มีความทรงจำที่ ที่มีความรู้สึกดีๆร่วมกันนะคะ เป็นความทรงจำอันยาวนานแล้วก็ได้นะคะ หรือถ้าคุณและเขาไม่เคยรู้จักกันเลยนะคะ อาจจะเป็นความผูกพันในอดีตชาติได้นะคะ แต่ดูจากพลังงานชุดแรกแล้วนะคะ น่าจะเป็นคนที่คุณรู้จักดีอยู่แล้วนะคะค่ะมาดูฟังใจเขาคนนั้นนะคะ ว่าตอนนี้นะคะ ใจเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ สืบทอดเจตนา ม้าเหล็ก Chariot หยดน้ำ Eight of Cups ค้น The High Priestess ร่มสีเทา ความรู้สึกของเขานะคะ คุณและเขานะคะ อาจจะเป็นรักแรกพบกันได้นะคะ ที่เจอกันครั้งแรกก็ตกหลุมรักกันเลยนะคะ คุณเปรียบเสมือนหยดน้ำนะคะ ที่ชโลมจิตใจของเขานะคะ ทำให้หัวใจเขามีความชุ่มชื่น ชุ่ม ชุ่มฉ่ำนะคะ เขารู้สึกมีความสุขนะคะ เมื่อเขาได้คิดถึงคุณนะคะ เขาอยากจะค้นหัวใจคุณนะคะ บางท่านอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ฝัน ฝันแม่นก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ มี passion ในการทำงานนะคะ มีอาจจะใส่แว่นได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มองการไกลนะคะ หรือว่าเล่นกล้องได้นะคะ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ม้าเหล็กนะคะ เป็นความรู้สึกของเขานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้ว ในความเป็นจริงเขาอาจจะยังทำไม่ได้นะคะ ร่มสีเทานะคะ คือเหมือนในอุปสรรคในในความสัมพันธ์ เหมือนในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณและเขามีอุปสรรคกันนะคะ เขาอยากจะให้คุณได้แบบยกโทษให้เขาหรืออภัยให้เขากับเรื่องราวในอดีตก็ได้นะคะ เพื่อจะเพื่อที่อยากจะเริ่มต้นกันใหม่หรือว่าสานสัมพันธ์กันใหม่นะคะค่ะมาดูไพ่กันต่อนะคะ Let's go. Not the right time. It's up to you. ไพ่บอกว่านะคะ ขอให้คุณได้ปล่อยวางเรื่องราวเหล่านี้ไปนะคะ เพราะว่าในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะไม่ใช่เวลาของคุณนะคะ ทุกอย่างนะคะ มันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ถ้าสิ่งไหนรู้สึกว่ามันเครียด มันตึงเครียดนะคะ ขอให้คุณละแล้วก็ปล่อยวางเรื่องราวเหล่านั้นไปนะคะ หันกลับมารักและดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่าเราต้องมาดูที่จิตใจของเรานะคะ อย่าให้ทุกข์นะคะ เพราะว่าหากเรามีความทุกข์มากอยู่ในใจนะคะ เราจะมีพลังงานลบๆนะคะ แล้วพลังงาน ก็คือคลื่นความถี่ที่ส่งออกไปนะคะ ถ้าเรามีพลังงานลบๆนะคะ เราก็มักจะดึงดูดสิ่งที่เราส่งออกไปเสมอนะคะ อย่างเช่นเวลาเราโกรธใครบางคนอยู่นะคะ ความโกรธสิ่งแรกเลยนะคะ ที่เราจะสามารถส่งออกไปนะคะ นั่นคือ อารมณ์โกรธใช่ไหมคะ เมื่อมีอารมณ์โกรธเนี่ย บางทีเนี่ยเราไม่ได้พูดคุยกับคนอื่นเลยนะคะ แต่ว่าคนที่อยู่ข้างๆเนี่ยเขาสามารถสัมผัสได้ถึง ถึงรัศมีความโกรธของเรานะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นคือ พลังงานหรือว่าความถี่ที่เราส่งออกไปนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้พูดนะคะ แต่ว่าบางทีสีหน้าแววตา หรือว่าท่าทางต่างๆ หรือว่า สิ่งที่เขาสัมผัสได้นะคะ ไม่ได้แค่เสียงนะคะ แต่เป็นพลังงานนะคะ มันส่งออก ไปข้างนอกแล้วเขาสามารถรับรู้ได้ แล้วคนส่วนใหญ่เมื่อได้รับสิ่งที่เป็นแง่ลบมาใช่ไหมคะ เขาก็จะไม่ได้ส่งสิ่งที่ดีๆมาให้เราหรอกค่ะ เพราะว่าเขาไม่ชอบ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้เรา กลับมาดูแลจิตดูแลใจนะคะ ดูแลพลังงานของตัวเองให้อยู่ใน แนวบวกนะคะ เพื่อที่จะได้ดึงคลื่นความถี่ที่เหมือนกันเข้ามาหาตัวเรานะคะ หากคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ คุณ ไม่ไม่อยากจะรอเขาแล้ว แล้วเขาก็คงไม่ใช่คู่ของคุณนะคะ ก็ขอให้คุณ let go ไปเลยนะคะ ปล่อยวางไปนะคะ แล้วก็มารักและดูแลตัวเองนะคะ ใส่ใจกับตัวเองนะคะ แต่หากคุณคิดว่าเขายังคงใช่คู่ของคุณอยู่นะคะ ก็ขอให้คุณอย่าเครียดนะคะ หรือว่าอย่าซีเรียสนะคะ กลับมารักและดูแลตัวเองนะคะ ถ้าเขาใช่คู่ของคุณนะคะ เขาก็ กงล้อแห่งโชคชะตาจะนำพาคุณและเขามาเจอกันเองนะคะ แต่หากไม่ใช่นะคะ วงโคจรเหล่านั้นก็จะหลุดกันไปนะคะ ก็สิ่งสำคัญเนี่ยคุณต้องรักษาความถี่ในตัวของเรานะคะ ให้ดีนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ